TikTok ลงในYouTube บ้าง ส่วนมากจะไลฟ์อยู่ในแอปฟ้านะ ในแอปฟ้า หลวงตามาเล่นกระจ๋อยังเนี่ยยังเนาะ
หลวงตาบอกว่าหลวงตากัดหูจ๋อ
<laughs> มันเขี้ยวกู อยากจะ ตุ๊บมันกันโยม <laughs> ตาอ้วนเอาดูโทรศัพท์ไปดี พอละ มันเห็นหมดไหม
เห็นอยู่ครับ อืม
โอ้อ้วนเอ้ย หยุดก่อนก็ได้ มันไม่มีไส้ในแล้วลูกเอ้ยว่าจ๋อกินหมดแล้วอ่ะ นั่งกินแซ่บๆคุณโยมเอาไอโฟนมา หยุดเลย เนี่ย มีคนมาว่าจ๋อจ๋อหงอยเลยเว้ย จ๋อครับ ไม่ต้องคิดมากนะลูกนะ ให้พ่อคิดคนเดียวพอ <laughs> ใครชิงใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอนะลูกนะ นะ ไม่มีใครรักเราทุกคนบนโลกใบนี้ลูก มีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียด นะมีคนชอบก็มีคนชังลูกมีดำก็จึงมีขาวมีดีก็จึงมีร้ายเป็นเรื่องธรรมดานะลูกนะรักษาใจของเราให้ดีก็พอ นะ นั่งง้อยๆคุณโยมนะนั่งง้อยๆดู นะดูปลาดูน้ำคุณโยม เฮ้ยตาอ้วนเอ้ยนะก็อาศัยว่าได้มาเล่นกับตาอ้วนนี่แหละโยม ให้เขาได้คลายเครียดนะ <laughs> เป็นกำลังใจจ๋อนะลูกนะ รางวัลปลอบใจจ๋อ กินรังผึ้ง กินแซ่บๆคุณโยม
ข้างบ้านนี้เย็นสบาย
บางทีกินอย่างเงี้ยเราก็ให้ซูมให้เห็นเขา ช่วงกินที่มันแสนอร่อย นะถ้าเห็นทั้งตัวใหญ่ๆกว้างๆเลยเกินไปมันก็ไม่เห็น นะ ไม่เห็นในความน่ารักของจ๋อ ก็กำลังสอนลูกเณรในการถ่ายนะเพราะฉะนั้นโยมจะเห็นว่าเวลาอาตมาภาพถ่ายกับ เวลาลูกเณรหรือว่าใครมาถ่ายจะไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับจะเน้นนะเห็นหน้าจ๋อเห็นรอยยิ้มเห็น อากัปกิริยาต่างๆบางทีก็เห็นเต็มตัวหมด บางทีก็เวลากินอย่างเงี้ยนะเห็นเวลาเขากินหน้าอร่อยเงี้ย ก็จะเห็น นะแซ่บๆคุณโยมเห็นไหม นี่แซ่บๆแซ่บปัญญัง ประธานจ๋อของเรา นะ กินแซ่บๆเป็นโยม FC เอารังผึ้งมาให้ <laughs> นึกถึงสมัยจ๋อมาเกาะกงนะโยมนะแล้วก็ เราก็เอาผักยื่นให้บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็แล้วเขาเข้าไม่ได้นะพระปิดหมดเลยบอกโอ้เดี๋ยวลิงเข้าอาจารย์แต่ก่อนนี่คือเราก็ไม่ได้รู้จักเขามากเท่าไหร่คุณโยมแต่อาตมาภาพก็เลยถ่ายเล่นๆเวลามาเกาะกงก็ ได้แต่นั่งมองดูกับข้าวอ่ะโยม มองดูกับข้าวดูอะไรเอาผักไปยื่นให้บ้างก็ได้รับแล้วก็กินของเขานะน่าสงสารคุณโยมนะสมัยก่อนนะ แต่อาตมาภาพก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรส่วนมากก็ให้ธรรมดาให้เพราะความเมตตา นะแต่ว่าให้ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวไม่ว่าจะเป็นกระรอกเป็นไก่เป็นอะไรทุกอย่างคุณโยมสัตว์ทุกชนิด แมลงเล็กๆน้อยๆหงายท้องอยู่บ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าช่วยหมดโยม เขาก็ สัตว์ตัวนึง มีวิบากกรรมจะต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานคุณโยมเขาอาจจะเคยเกิดเป็นคน เขาอาจจะเคยเกิดเป็นเทวดา เขาอาจจะเคยอะไรต่างๆมันมีหมดคุณโยมเราก็เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานมากันอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ คุณโยมอย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโตคุณโยมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ย ท่านนั่งสมาธินะโยมนะท่านปฏิบัติแล้วก็ได้นั่งสมาธิที่น่าจะถ้ำสาริกาคุณโยมนะที่นครนายก ท่านเห็น ปรากฏว่าท่านเนี่ยเห็น ลูกหมาหมาน้อยคุณโยมเดินไปดูดนมแม่ตัวแล้วตัวเล่าท่านก็เอ๊ะเกี่ยวอะไรกับท่านท่านก็เลยได้นั่งอธิษฐานแล้วก็ ทวนดูคุณโยม นะโดยฌานสมาธิท่านก็จึงได้รู้ว่าท่านเนี่ย สมัยพุทธกาลเนี่ยท่านเคยปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าคุณโยม โอ้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านเกิดดับเกิดดับมากันเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านเลยว่าโอ้โห เราอธิษฐานจะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านได้เกิดเป็นสุนัข เท่าไหร่100 ชาติหรือเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจคุณโยมนะไม่แน่ใจนะข้อมูลตรงนี้ลืมละ นะ เพราะนี้ท่านก็เลยเกิดความสังเวชว่าโอ้ยเนี่ย เราต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยเหรอเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีความหลงนะโยมเนาะเราไม่รู้หรอกท่านก็เลยเกิดความสังเวชตัวเองท่านก็เลยจึงอธิษฐานใหม่คุณโยม หลวงปู่มั่นนะภูริทัตโตท่านก็เลยอธิษฐานใหม่ ว่า ท่านจะขอ นะ ปรินิพพาน <laughs> นะไม่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าแล้วนะเกิดความเบื่อหน่ายคุณโยมในโลกมนุษย์มันไม่ใช่ว่าเราจะเกิดมาเป็นคนตลอดนะโยมนะที่นั่งดูไลฟ์สดก็ดีดูคลิปนี้ก็ดี นะเราไม่ได้ว่าเกิดยังไงนะขนาดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะบุญ วาสนาบารมีท่านขนาดไหนท่านยังเคยเกิดเป็นลูกสุนัขคุณโยม นะเดินไปกินนมแม่ นะ แล้วเราล่ะโยมหาเช้ากินค่ำรักผัวรักเมียก็อยู่เลยบางคนก็เจ้าชู้นะลูกใครเมียใครก็ไม่สนบางคนศีลห้าเนี่ยยังไม่เคยรักษาเลยหรือว่าต่างๆคนโยมหรือบางคนก็รักษาบ้างไม่รักษาบ้าง โยมอย่าคิดว่าโยมจะไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่แน่นะขอบอกตรงนี้เลย ดังนั้นว่าอะไรก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นก็ให้มันทำแต่คุณงามความดีนะโยมเนาะนะมันทำแต่คุณงามความดีบุญนี่แหละจะเป็น แก่นสารเป็นสรณะนะให้แก่พวกเรา นะ บุญนี้นะจะหนุนนำผลส่งให้เราเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดภพไหนภูมิไหนก็มันก็จะมีบุญหนุนนำเนาะนะจะตกจะต่ำมันก็มีอะไรหนุนเอง นะสาธุนะ อ๋อหนูถูกหวยวันที่16มีนาจะไปหาจ๋อโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอโยมนะ <laughs> จ๋อกินแซ่บๆคุณโยมนะ กินแซ่บๆแซ่บๆจ๋อจ๋อ
บ้านจ๋อน่าทำบ้านจ๋อ บ้านต้นไม้เลย
อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ เดี๋ยวของกินเต็มไปหมดเลย เด้อ โอ้โห แต่สิ่งดังกรอบกรอบเลยเว้ย ฟันยังดีอ่ะอาตมาภาพนะฟันไม่ดีคุณโยมตอนนี้ ปวดฟัน จ๋ออร่อยไหมลูก แซ่บๆคุณโยมแซ่บๆท่านประธานจ๋อของเรา
ตอนนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
เกรงใจใคร นะ <laughs>
พ่อจ๋อโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้าย ทำเพลงของพ่อจ๋อเลย
แซ่บๆคุณโยม อร่อยอร่อยแซ่บๆมันไม่มีแล้วลูกเอ้ยข้างในอ่ะ ข้างในกินหมดแล้วนะคุณโยมนะ ก็เหลือแค่ดอกอันเฉยๆนะ แต่ข้างในเจาะกินหมดแล้วก็ยังจะอุตส่าห์กินอยู่นะ มันหมดแล้วลูกเอ้ยแล้วมันก็เหี่ยวมากเลยอ่ะมันเหี่ยวมันไข่จ๋อแหละ ไม่ได้เหี่ยวมันไข่เจ้าอาวาสนะมันเหมือนไข่จ๋อนะ <laughs> เอาหมดแล้วลูกเอ้ยจะกินเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะลองไปดูในตลาดไม่รู้มีขายไหมนะดอกบัว
ต่อ
อ้วนเลย นี่ลิงอีกตัวหนึ่ง ตะกร้าแล้วโอ้ยอ้วนเลย วันชอบจังเลยอ๋อเหลือตะกร้ากูยังจะกินอีก
โหดมาก
<laughs> แต่อ้วน เลยแต่ความสะอาดนะก็โกงก็ทำความสะอาดประจำนะคุณโยมนะ อันนี้เพิ่งกินวันนี้เห็นไหมเนี่ยรกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลทำความสะอาดตลอด เป็นไงขึ้นนอนได้แล้วมั้งฮะ <laughs> แต่อวด